สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนจิตรลดา
ที่มาและความสำคัญของงานเรานะครับก็คือโฮโลแกรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน เนื่องจากโฮโลแกรมทำให้เห็นสิ่งต่างๆในรูปแบบ3มิติ ซึ่งเราได้เห็นถึงประโยชน์ในการศึกษาเรื่องต่างๆ แต่เครื่องฉายโฮโลแกรมทั่วไปนั้นมีราคาสูงและต้องใช้สถานที่ที่ไม่มีแสง เราจึงคิดแก้ปัญหาจุดนี้โดยการสร้างเครื่องฉายโฮโลแกรมขึ้นมา เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพ3มิติ
งานของพวกเราจะเป็นที่ฉายโฮโลแกรมที่มีทรง 12 หน้า ครอบอยู่รอบๆ ประกอบด้วย 5 เหลี่ยมทั้งหมด 12 หน้า โดยจะมีกระจกเงา 9 ด้านและกระจกใส 3 ด้าน ภายในทรง 12 หน้าของพวกเราจะมีแท่นไว้สำหรับแสดงภาพโฮโลแกรม ซึ่งจะเป็นการใช้อุปกรณ์คือแท็บเล็ตและมือถือ ในการเล่นคลิปวิดีโอ หรือภาพที่มีพื้นหลังสีดำและมีภาพทั้ง 4 ด้าน โดยจะสะท้อนกับพลาสติกใส รูปทรงคล้ายพีระมิดทรงตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสคว่ำสะท้อนทั้ง 4 ด้าน ทำให้เกิดภาพตรงกลาง ซึ่งเรียกว่าโฮโลแกรมนั่นเอง
เทคโนโลยีตัวแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวโมเดลของที่ฉายโฮโลแกรมครับ ที่เราสามารถใช้ในห้องมืดได้ครับ โดยเมื่อมีเทคโนโลยีตัวนี้แล้วนะครับ เราจะสามารถแยกออกมาได้เป็นอีก 3 ประเภทครับ นั่นก็คืออย่างแรกก็คือ Science ก็คือเรื่องการหักเหของแสงของตัวที่ฉายโฮโลแกรม แล้วก็ Mathematics ก็จะเกี่ยวกับขนาดมุม แล้วก็การใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ในการสร้างทรง 12 หน้าครับ ส่วนเทคโนโลยีตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นการใช้โปรแกรม Onshape ในการออกแบบชิ้นงานครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ส่วนสุดท้าย นั่นก็คือ Engineering ที่เป็นการกระบวนการการสร้างผลงานทั้งหมดที่เราทำมาครับ ประโยชน์นะครับ เป็นที่ฉายโฮโลแกรมที่สามารถใช้ในที่สว่างได้ เนื่องจากมีด้านหลาย ๆ ด้านของทรง 12 หน้า คลุมอยู่รอบ ๆทำให้เกิดเงา ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนมีแสงสว่างครับ แล้วก็ธีมของพวกเรานะครับ คืออวกาศครับทำให้เราสามารถฉายภาพที่เป็นเหมือนยานอวกาศ หรือว่าอะไรต่างๆ ที่จะเป็นออกแนวเทคโนก็ได้ แล้วก็เราก็ได้เพิ่มอรรถรสในการใช้งานครับ เนื่องจากว่ามีการนำไปรวมกับหลอดไฟ LED ก็จะทำให้เหมือนเราอยู่ในอวกาศที่ไม่มีสิ้นสุดครับ เมื่อรวมกับกระจกที่สะท้อนแสงของ LED ไปแบบอันนั้นครับ และถ้ามีคนนำผลงานของพวกเราไปประดิษฐ์หรือพัฒนาต่อ ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ เนื่องจากว่าหน้าตา UI ของโปรแกรมที่เป็นมิตรและใช้งานได้ง่าย แล้วก็แสดงตัวชิ้นงานออกมาได้หลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้งาน เช่น มีขอบ ไม่มีขอบ หรือจะมีแต่เส้นขอบ หรือแม้กระทั่งจะแสดงให้ชิ้นงานเป็นแบบโปร่งใสก็ได้เช่นกัน แล้วก็ตัวโมเดลก็ยังสามารถเปลี่ยนสีให้แตกต่างในการดูทำให้การดูโมเดลที่มีโครงสร้างซับซ้อนครับ ดูได้ง่ายขึ้น
ถ้าได้เครื่องปริ้น3มิติ พวกเราจะนำไปพัฒนาชิ้นงานของเราเพื่อการประดิษฐ์ชิ้นงานที่ดีขึ้น และนำไปเพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาต่อยอดด้านการสร้างสรรค์ผลงาน3มิติ และเผยแพร่ความรู้ทั้งหมดที่ได้มาจากการทำงานและผลงาน